โจโกมันสิห่างบนจังใด
มันเด็กจ้ะ
อย่ามามีมันว่ามันแดด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ้อกันสู่ปีนะคะเป็นจังไดปีนี้สำบายดีสุคนบอ สำบายดีบอ บ่ได้พ้อกันโดน ค่ะนะคะเมื่อนี้ก็มีความดีใจนะคะค่ะ ชื่ออาจารย์สิริเชื้อชาญนะคะจากวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์นะคะหัวหน้าสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ
ครับผมนะครับส่วนตัวกับผมนะครับนายนพรุตโคตรสมบัตินะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนเปื่อยนะครับผม ครับผมในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นวันสงกรานต์นะครับเป็นกิจกรรมวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมนะครับก็จะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้นางรำทุกท่านนะครับทุกคณะนะครับมาเข้าแถวนะครับในบริเวณหน้าเวทีแห่งนี้นะครับผมก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ถึงนางรำทุกท่านนะครับทุกคณะนะครับให้มาเข้าแถวบริเวณหน้าเวทีแห่งนี้นะครับผม
ค่ะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในพิธีเปิดในวันนี้นะคะซึ่งเป็นโครงการวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะคะ
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้นะครับก็จะมีการประกวดธิดาสาวสูงวัยนะครับและก็การประกวดแข่งขันรำวงย้อนยุคนะครับผม
นะคะ นะ นะคะซึ่งเราจะได้เห็นธิดาสาวสูงวัยของเรานะคะมานั่งอยู่ด้านหน้าเวทีตรงนี้แล้วนะคะมีแต่ผู้งามๆค่ะ
นี่ ต้องต้องได้เปลี่ยนคน
มีแต่เด็กหญิงได้มือนี่
อ๋อเหรอ
เด็กหญิงนะคะ
สาสาเหตุที่เปลี่ยนคนคือ คนที่มาปีที่แล้วไปแล้วนะครับ
โอมาอยู่มาอยู่ปีนี้มาอีกนะคะปีนี้มาอีกนะคะค่ะนะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมได้จัดขึ้นให้กับพี่น้องชาวกุดชุมของเราทุกปีค่ะ
โอ้บอกโอ้มา มา ครับผมขอความอนุเคราะห์นะครับนางรำทุกท่านนะครับมาเข้าแถวร่วมกันนะครับ
ค่ะนางรำทุกท่านทุกคณะนะคะเพื่อเตรียม พิธีเปิดนะคะในมือนี้ค่ะ
มาโชว์ความงามของเรานะครับผม
ออนซ่อนดอกไม้อีแม่เนาะเพิ่นเอาเน็บมามีแต่ดอกงามๆ
ซึ่งวันนี้นะครับประธานในพิธีเปิดนะครับได้รับเกียรติจากท่านดรพิกิตศรีชนะนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับผม หมู่ละแถวนะครับขอ อนุญาต นางรำนะครับหมู่ละหนึ่งแถวนะครับผม แถวตอนนะครับ
นะคะกิจกรรมของเราก็จะเห็นดำเนินมาตั้งแต่ช่วง สิบโมงนะคะซึ่งเป็นการลงทะเบียนนะคะแล้วก็รายงานตัวของรำวงย้อนยุคแล้วก็ ธิดาผู้สูงอายุในตั้งแต่ตอนช่วงเช้านะคะค่ะอันนี้ก็เป็นความพร้อมเพรียงของ ชาวอำเภอกุดชุมของเราค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับที่นายกจักรพงษ์แก้วโชตินะครับได้มอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลกุดชุมทุกท่านนะครับผมวันนี้พ่อแม่พี่น้องที่มานะครับก็รู้สึกว่าสดใสสดชื่นกันทุกคนนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตซักซ้อมความสวยงามนะครับก็ถือว่าเขามาเก็บภาพความประทับใจร่วมกันนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ จะขออนุญาตเช็คนะครับเช็คเทละหมู่นะครับเนาะนะครับบ้านหนองบอนขอเสียงหน่อยครับบ้านหนองบอน บ้านหนองเรือครับหนองเรือ เราตำแยหมู่สามครับ เราตำแยหมู่สิบเก้าครับ บ้านสองคอน หนองมะลา หนองแก หนองเมืองกลาง ห้วยมาประท่านฮอดตอนนี้ฮอดแล้วบอลหนองเมืองกลาง ยังขาดหนองเมืองกลางนะครับกับเหล่าฝ้ายนะฮะ บ้านไกลนะครับกับเหล่าฝ้ายยังมาไม่ถึงเอราวัณมาฮอดแล้วครับเอราวัณ คำกลาง น้ำมน หนองบัว แสดงว่าขาดอยู่สองหมู่นะครับตอนนี้ขาดอยู่สองหมู่นะฮะ โอเคนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวก็คงจะขออนุญาตนะฮะ ได้พาทีมงานไม่รู้ว่ากำลังเดินทางเข้ามานั้นแม่น้องเมืองกลางป่ะครับ น้องเมืองกลางมาหรือเปล่าครับน้องเมืองกลางนะครับ เรียนเชิญนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทางทีมงานนะครับหนองเมืองกลางนะครับเพื่อความพร้อมเพรียงสวยงามนะครับทั้งหมู่สิบทั้งหมู่ยี่สิบเอ็ดนะครับได้เข้ามาร่วมพิธีเปิดนะครับอันงดงามร่วมกันในช่วงนี้สักครู่หนึ่งนะครับเอาที่ใช้เวลาพอดลนะครับ อ่า ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่น้องนะครับ ทางบ้านหนองเมืองกลางนะครับคาดว่ามาฮอดบริเวณงานแล้วนะครับได้เรียนเชิญนะครับมาร่วมทำพิธีเปิดร่วมกันนะครับในช่วงนี้นะฮะ เพื่อมาเก็บภาพความสวยงามร่วมกันก่อนที่จะมีการจับฉลากแล้วก็ทำการประกวดในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปล่วงหน้านิดนึงนะครับพี่น้องครับในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะฮะหลังจากพิธีเปิดแล้วนะครับพวกเรานะครับจะทำการยืดเส้นยืดสายนะครับท่าน วันนี้นะครับได้รับเกียรตินะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับหลังจากที่ท่านประธานนะครับเพิ่นได้เปิดงานแล้วนะครับท่านดรพิกิตศรีชนะนะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มาเปิดงานเรียบร้อยแล้วพวกเราจะยืดเส้นยืดสายด้วยกันสักสองบทเพลงนะครับบริเวณตรงนี้เลยนะครับดังนั้นขยับเอากันจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเคลียร์พื้นที่ให้เจ้าของจังหน่อยนะครับเด้อนะครับเพื่อความงดงามนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการยืดเส้นยืดสายก่อนที่จะจับฉลากแล้วก็ระหว่างที่จับฉลากช่วงนั้นนะครับผมจะให้ทางพิธีกรได้ดำเนินการในส่วนของการประกวดธิดาสูงวัยก่อนเลยนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่ยังไม่ได้รับประทานข้าวก็ระหว่างนั้นพวกเรารับประทานอาหารไปด้วยกันนะครับแล้วก็ชมการประกวดธิดาสูงวัยแล้วก็ถึงจะเข้าสู่การประกวด ลำวงย้อนยุคต่อไปนะครับก็จะพยายามกระชับเวลานะครับให้พี่น้องนะครับตอนนี้นะครับทางหนองเมืองกลางมาฮอดอบนครับ ผู้ใหญ่บ้านพี่ถ้ำเดินทางมาฮอดแล้วนั่งรับมาแล้วครับท่านผู้ใหญ่บ้านครับ สาวลำโพงมาแล้วครับท่านผู้ใหญ่บ้าน อ๋อโอเคครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเพื่อนของพวกเรานิดนึงนะครับผมต้องต้องขอขอขออภัยนะครับทีมงานที่มายืนรออยู่ด้านหน้าแล้วนะฮะเดี๋ยวขอเวลานิดเดียว ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อความพร้อมเพรียงสวยงามนะครับตอนนี้ธิดาสูงวัยนะครับหมายเลขสี่นะฮะ อยู่ในบริเวณด้านหน้าหรือยังเอ่ย หมายเลขสี่นะครับ คุณแม่จันศรีผิวสุวรรณนะครับ นะครับคุณแม่จันศรีผิวสุวรรณนะฮะ เชิญมาด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับช่วงนี้สวัสดีครับอ่านั่งมาแล้วครับสาวลำวงบ้านหนองเมืองกลางมาฮอดแล้วต่อแถวได้เลยครับผม กับอีกท่านหนึ่งนะครับอ่าคุณแม่คุณแม่ติ่งนะครับจากหมู่ที่สิบนะครับหมายเลขสิบสองนะครับเชิญบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับสำหรับธิดาสูงวัยนะครับ ยังสองท่านนะครับที่ลงทะเบียนแล้วแต่ว่าท่านใดมานั่งข้างหน้านะครับ โอมาแล้วครับมาทั้งสองท่านแล้วนะครับคุณแม่ติ่งนะครับแล้วก็เชิญคุณแม่ขอเก้าอี้ให้ผู้สมัคร เชิญเชิญคุณแม่ ตอนนี้ขาดหมู่สิบเอ็ดน่าจะอยู่น้ำสมสะอาดยุคใหม่อยู่ตอนนี้นะครับคือสิบวัฒาเพิ่นหรอกนะครับพอดีเพิ่นมีงานบวชแต่เพิ่นจะมาร่วมทำการประกวดกับเราอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็จะคงจะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะส่งต่อให้กับทางพิธีกรดำเนินการต่อได้เลยครับ
ครับผมนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกจักรพงษ์แก้วโชตินะครับท่านนายกต่อนะครับของ เรานะครับชาวองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมนะครับผม ซึ่งขณะนี้นะครับก็ได้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านดรพิจิตรศรีชนะนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ขึ้นสู่แท่นเพื่อรับคำกล่าวรายงานนะครับโดยท่านนายกจักรพงษ์แก้วโชตินะครับเป็นผู้กล่าวรายงานในวันนี้นะครับผมขอเรียนเชิญครับผม
ที่การเปิด งานวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุนะครับ กราบเรียนท่านดรพิกิตศรีชนะท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนี้ท่านมาเป็นตัวแทนในนามของท่านสสธนพัฒน์ศรีชนะท่านสสต้องตาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยโสธรเขตสาม กับผมนายจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ในนามประธานคณะกรรมการจัดงานวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ ด้วยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน โดยมีวัตถุประสงค์ในการ
ตลอดทั้ง ผู้สูงอายุพี่น้องประชาชน ตำบลกุดชุมพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงที่เคารพทุกท่านครับ ผมต้องขอบคุณ ประธานกรรมการจัดงานที่ให้เกียรติผมมาเป็นประธานเปิดงานวันผู้สูงอายุของตำบลกุดชุมในครั้งนี้ วันนี้ก็ไปมาแล้ว สามสี่ งานนะครับตั้งแต่เช้า ว่าไงว่ากับไปงานผู้เฒ่านี่ล่ะเพิ่นว่า แต่ว่าผมเบิ่งหน้าอยู่นี่ว่าไม่ผู้เฒ่าจักคนเลยนี่ แม่นบ่มีแต่ผู้หน้าใสๆเลย เออ แต่ว่าผมเป็นผู้เฒ่าผมก็เถียงคือกันผมก็ว่าท่านเฒ่าเขามาถึงหกสิบเอ็ดปีนึง งานวันนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนตามที่ท่านนายกได้กล่าวเรียนได้นำเรียนนะครับ แต่ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นนโยบายส่วนหนึ่งของรัฐบาล ที่เราจะส่งเสริม วัฒนธรรมไทยคือประเพณีสงกรานต์วันนี้งานวันสงกรานต์เนี่ยได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลก นะครับ ฉะนั้นคำว่าสงกรานต์เนี่ยคนทั่วโลกจะรู้ว่าคือของประเทศไทย ประเทศอื่นไม่สามารถที่จะไปจดทะเบียนซ้ำซ้อนได้ มันก็เป็นการประชาสัมพันธ์การส่งเสริมวัฒนธรรมที่ดีของเราให้กับทั่วโลกได้รับรู้นะครับ และหลายอย่างที่เกี่ยวกับกิจกรรมสงกรานต์เนี่ยมันบ่ง มันบ่งชี้ให้เห็นถึงความกตัญญู ความ อบอุ่นของครอบครัว วันสงกรานต์ทุกครอบครัวก็ต้องกลับมาบ้านเพื่อจะมา รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายตลอดทั้ง บรรพบุรุษที่วายชนไป นั่นคือสะท้อนถึงความผูกพัน ความเคารพต่อบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นประเพณีที่ดีงามของคนไทย ทุกสมัยและทุกปีที่ผ่านมา วันนี้ ผมเห็นกิจกรรมของตำบลกุดชุมเนี่ยที่ท่านนายกต่อได้จัดทุกปี ถ้าจำไม่ผิดผมก็มาทุกปีนะครับเพราะบ้านเราตำแยก็เหมือนเปรียบเสมือนบ้านผมที่ผมมาอาศัยอยู่ที่นี่หลายสิบปีเช่นกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสสต้องตาก็เป็นลูกเป็นหลานของคนกุดชุมเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องตำบลกุดชุม หลายอย่างที่ท่านให้การดูแลพวกผมถือว่าเป็นบุญคุณที่ผมต้องตอบแทนท่านทุกครั้งที่มีโอกาส วันนี้ส่วนหนึ่งสสท่านก็ได้ไปผลักดันในเรื่องของ พี่น้องอสมนะครับที่ได้คนละ สองพัน เนี่ย ผมบอกว่าหลังพฤษภาเนี่ยตกเบิกคนละเกือบหมื่นเนี่ยต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่น้องในหมู่บ้านทุกคนนะครับตบมือให้อสมหน่อยครับ เออผู้ใดบ่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวปลดออกเนี่ยเขา นะครับเออ แล้ววันนี้ ผมขึ้นเวทีมาผมก็บอกทีมท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะถ้าใครไม่ขึ้นเวทีเนี่ยผมก็จะไม่เพิ่มเงินเดือนให้นะครับ ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทยนะครับก็มีนโยบายที่จะขับเคลื่อนในเรื่องค่าตอบแทนท่าน ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็ผลักดันมาตลอด และหลายอย่างที่ทางสสได้ไปขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นถนนสี่เลนซึ่งปีนี้เกิดแน่นอน จากยโสมากุดชุมสี่เลนแน่นอนครับปลายปีนี้เริ่มทำแน่นอน และเราก็ได้งบประมาณมา หนึ่งพันสองร้อย ล้านสำหรับทำถนนเส้นนี้ก็จะจบภายในสองปีนะครับหกแปดน่าจะหกเก้าก็จะต่อเนื่องจากกุดชุมไปเลยอีกทีหนึ่งอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เป็น หน้าที่ของผู้แทนต้องไปทำแทนพี่น้องเพื่อขับเคลื่อนในเรื่องของงบประมาณมาให้กับพี่น้องประชาชนบ้านเรา ส่วนเงินหมื่นรัฐบาลท่านก็ประกาศชัดเจนว่ายังไงท่านก็ได้แน่นอนแต่จะเฝ้าไปเส้นของก่อนเนอะ รอให้ ดำเนินการก่อนนะครับเป็นทางการก็น่าจะประมาณไตรมาสสี่ใช่ไหมครับก็คงก็จะไปปลายปีรอรองบประมาณออกก่อนอันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่อยากอยากกราบเรียนกับพี่น้องนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนขอบคุณท่านนายกและก็ทีมผู้บริหารท่านประธานสภาและสมาชิกขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการจัดงานขอบคุณพี่น้อง หมอลำคณะเซิงคณะประกวดทุกคนที่สร้างบรรยากาศสีสันความสนุกสนานให้กับวันสงกรานต์ ปีนี้ถือว่าเป็นเริ่มต้นศักราชใหม่หกเจ็ดในวันสงกรานต์ผมในฐานะตัวแทนท่านสสต้องตาก็ถือโอกาสมาขอขมาพี่น้องอันไหนที่ผมและครอบครัวศรีชนะสสต้องตา ก้าวล่วงเกินท่านไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจก็ขอให้ท่าน ให้อภัยนะครับและก็อยาก กล่าวแทนสส ด้วยความรักความผูกพันอยากให้พี่น้องที่มาในวันนี้เนี่ยและครอบครัวและที่ไม่ได้มาเนี่ย มีความสุขความเจริญ มีอายุวันนะ สุขภละ ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยค้าขายเจริญรุ่งเรืองใครที่จะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเดินทางไกลก็แคล้วคลาด และสำคัญที่สุดใครมีหนี้ มีสินทั้งหลายก็ขอให้หมดหนี้หมดสินทั้งหมดครับขอบคุณครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลผมและท่านนายกต่อและก็ทีมงานผู้บริหารท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกตลอดทั้งพี่น้องทุกคนขอร่วมกันเปิดงานวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขององค์การบริหารส่วนตำบล หกสิบเจ็ด ครับ กราบขออภัยครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมร่วมกันณบัดนี้ครับ
ครับผมนะครับก็ขอ
ใหม่คอนเนตโต้ไวโรส แค่ฉีดก็ฉุดไม่อยู่
ขอ ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านดรพิจิตรศรีชนะนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง มหาดไทยนะครับที่เป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ ครับ เดี๋ยวท่านประธานจะขอถ่ายรูปร่วมกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลกุดชุมด้วยนะครับผม
อ่าพี่น้องครับเอาตามถนัดเลยครับเอาตามถนัดเลยนะครับ อ่าเข้าวงเลยก็ได้ครับพี่น้องครับเข้าเป็นวงเลยครับผม
ยามฟ้าแดงปันลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดตา เหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วน